คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือน 3 นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆจากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางฮานอยนะครับจากคนเหนือดวง Channel นะครับ ใช้เป็นแนวทางเสี่ยงโชค ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ คนเหนือดวงจะใช้เลขชุดเดียวกันนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ มาดูเมื่อวานบ้างนะครับ แนวทางที่ผมให้เมื่อวานนะครับ วันที่ 29 เดือน 3 นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับที่ผมให้ไว้นะครับ ผมให้วิ่ง ลูด 6 แล้วก็ 7 นะครับ 2 ตัวนะครับ ใช้เป็นแนวทางซื้อฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นที่ให้ไว้เมื่อวานนี้ครับ มีตัวไหนบ้าง มี 63 66 67 แล้วก็ 69 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ที่คนเหนือดวงให้นะครับ ก็จะมี 74 75 77 แล้วก็ 78 นะครับ 2 ชุดนี้นะครับ คนเหนือดวง Channel เนี่ยให้ซื้อไปกับบนล่างทั้งฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ แล้วก็ให้วิ่งไว้ด้วยนะครับเมื่อวานนะครับ มาดูผลรางวัลของเมื่อวานบ้างนะครับ เมื่อวานนะครับฮานอยปกติไม่เข้านะครับ จะเข้าฮานอย VIP นะครับ เข้า วิ่งนะครับ 6 แล้วก็ 7 นะครับ เข้าทั้ง 2 ตัวเลย แล้วก็เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ผลรางวัลเลขบนนะครับ 657 นะครับ คนเหนือดวงให้ตัวเน้น 75 นะครับ แล้วก็เลขล่าง 66 นะครับ คนเหนือดวงก็ให้ตัวเน้น 66 ไว้นะครับ เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดี กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่โชคดีเมื่อวานนี้นะครับ มาดูแนวทางของวันนี้บ้างนะครับ วันที่ 30 เดือน 3 นะครับ ตัวฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ คนเหนือดวง Channel ให้ตัวไหนนะครับ ให้วิ่งลูด 3 และ 7 นะครับ 2 ตัวครับ 3 และ 7 นะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ตัวเน้นครับมาดูบ้างนะครับ ตัวเน้นให้ 33 34 แล้วก็ 37 นะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดที่ 2 ครับให้ 70 72 74 แล้วก็ 76 นะครับ เลข 2 ชุดนี้นะครับให้วิ่งให้ไปกลับบนล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับวิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ซื้อทั้งฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ เช่นเคยครับก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้นะครับคนเหนือดวง Channel ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ เพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดชอบแนวทางนะครับ ที่คนเหนือดวงให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ